ลูกไหนจะหลานนะวันวันเปิดโรงเรียนด้วยเนาะจะว่าไปแล้ว จะไปเข้าเวรโบกรถเด็กข้ามถนนเข้าโรงเรียนค่ะโอ้เพื่อนท่านใดที่ต้องการให้เพื่อนๆเกี่ยวก้อยนะครับยังไม่คอมเมนต์หรือว่าเราก็กดไลค์ทิ้งไว้เลยครับ เวลาไปชมไลฟ์ก็กดไลค์ทิ้งไว้แล้วก็ ครับผมหนูคิดดวงลาครับผมแต่หนูคิดเขาก็คนเยอะเลยนะครับผม น่าจะครบ10,000แล้วลูกเรือนะ หมื่นกว่าแล้วมั้งหรือว่า7,000กว่านะเนี่ยคุณสมเพียรหวานรอบรู้กำลังรับชมสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณ AI นะครับที่ส่งเพื่อนๆมาใหม่ไม่ยอมขาดสายเลยทีเดียวนะครับคุณสม ก็ขอบคุณมากครับเกี่ยวก้อยคุณสุรัตน์ได้เลยนะครับคุณสาวเพนีด้วยเกี่ยวก้อยคุณสาวเพนีด้วยนะครับอยู่ กำลังรับชมอยู่ครับผมอยู่แคนาดาแล้วก็ทำงานคุ้นๆนะหมูอ้วนกินแซ่บนะครับผม คุ้นๆนะครับขอบคุณมากครับผมพี่ก้างสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณบุญเรืองบุตรสวัสดีครับบัตหรือเปล่าเนาะ คนน่าจะอยู่ต่างประเทศแน่ๆเลยลงมาเกี่ยวข้อยเพื่อนๆได้เลยนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆรออยู่ในนี้นะครับคุณนงนุชสมายสวัสดีครับผมสวัสดีครับเกี่ยวก้อยเพื่อนๆด้วยนะครับผมคุณสุรัตน์หนุนโคราชหน้าตาดีดีใช่ใช่ <laughs> เลยนะครับผมมิตรยาเข้ามานะครับผม คุณภาวรินดีดี คุณภาวรินยินดีที่ได้รู้จักครับผม อยู่อเมริกาอยู่แถวชายทะเลนั่นแหละ สวัสดีครับผมขออนุญาตสวัสดีนะครับทุกคนสามารถเกี่ยวก้อยได้เลยนะทุกวันเลยครับเพิ่งหยุดค่ะโอ้ ดีดีไหมอ่ะก็คือถามความรู้สึก <laughs> ถามความรู้สึกว่าดีหรือเปล่าฝนตกแต่ผมว่ามันน่าจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับผมพระคุ้มครองนะครับผมขอให้ดวงเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะครับผมทั้งผู้ที่ชมกว้างขวางยิ่งขึ้นนะเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ยาวไปเรื่อยๆเนาะก็คือมีความสุขครับผมขอบคุณ Facebook มากๆเลยนะครับที่ส่งเพื่อนๆน่าจะมีเพื่อนๆผมอยู่โคราชอยู่นะ เวลาเราแชร์ไปมีคนกด ถูกใจเยอะมากๆเลยโอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากผม ก็ พบปะกันนะครับผมเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าชาวไทยจะตื่นแล้ว น่าจะมีเพื่อนๆผมอยู่โคราชอยู่นะ เวลาเราแชร์ไปมีคนกด ถูกใจเยอะมากๆเลยโอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณหมายทั้งหัวหน้าอะไรเงี้ย ทำงานอย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับผม ทั้งคนที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับแล้วก็ชมตอนนี้ขอบคุณ AI ที่นำส่งไปหาคุณชัยสวัสดิ์ครับผมขอบคุณมากๆครับผม AI นำส่งมาให้เราเจอกันนะ <laughs> สวัสดีครับกินแซบสวัสดีครับซินแซบนะครับเกี่ยวข้อย คุณแม่พรได้ครับผมคุณสุนีพี่รมวงสวัสดีครับไว้ทักทายนะคะได้เลยรู้สึกว่าคุณสุยอยู่โคราชหรือเปล่าเนาะ เป็นพื้นเพอยู่โคราชหรือเปล่าเนาะ คุณบ่าวโบนสวัสดีครับมาเกี่ยวก้อยเพื่อนๆสแปมเนาะ แก้ไขตรงนั้นนะครับผมแล้วก็โพสต์ขั้นอะไรประมาณนี้เหมือนขั้นนั่นแหละ เหมือนขั้นเหมือนที่เราพิมพ์ คุณหมูอ้วนกินแซ่บสวัสดียามเช้าเฮงๆปังๆทุกคนครับเช่นกันครับคุณหมูอ้วนครับผมเห็นชื่อแล้วผมหิวเลยสื่อโซเชียลตรงนี้ขึ้นมานะครับผม เราก็สามารถที่จะเห็นทั่วโลกได้เลยนะครับผม Facebook หรือว่าจะเป็น แพลตฟอร์มอื่นก็แล้วแต่นะคุณนงนุชสมายสวัสดีครับผมสวัสดีครับเกี่ยวกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมคุณสุรัตน์หนุนโคราชหน้าตาดีดีใช่ใช่ <laughs> ครับสวัสดีครับผมเกี่ยวกับเพื่อนได้เลยนะครับผมสวัสดีครับสาวเพนนี่ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ <laughs> ทางนี้อยู่แคนาดาสมบูรณ์นะครับผมคนธรรมนูญก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมจะขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมทุกคนจะได้เพื่อนๆจะได้แบบว่าลงคลิปทำงานทางด่วนเข้าไปถึงไหนแล้วเนาะ ทางด่วนสมัยก่อนก็นู่นยาวไปถึงนู่นน่ะ <laughs> ผมเห็นชื่อคุณหมูเอี้ยนเนี่ยโอ้หมูอ้วนอ่ะผมหิวเลยนะครับ คือชื่อทั้งหมดอ่ะหิวหมดเลยอ่ะ สวัสดีครับวันนี้AI ไม่ส่งคนให้เลยวันนี้ดวงตาไม่ขึ้นเลยครับผม ดวงตา AI ไม่ให้เลยสัญญาณเป็นอะไรเป็นที่อากาศหรือเปล่า สภาพอากาศนะ เราเตอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ติดเราเตอร์ตรงนี้นะครับผม <laughs> ได้เลยนะครับผมพี่ยนพี่เฉินอยู่แคนาดาเหรอไม่ครับพี่เพน นีครับผมเพนนีสไปแคนาดานะครับผมอยู่แคนาดาที่แบบว่ามีแขก complain อะไรเงี้ยเนาะ ก็แบบรู้สึกแบบ โดนเจ้านายว่าอะไรเงี้ยนะก็รู้สึกแบบว่า สวัสดีครับวันนี้AI ไม่ส่งคนให้เลยวันนี้ดวงตาไม่ขึ้นเลยครับผม ดวงตา AI ไม่ให้เลยสัญญาณผม สวัสดีทักทายครับผมไลฟ์จากผมชื่อเฉินครับคุณเพนรัตน์สุขุมสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับผมก็สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ ดวงตาก็เลยไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับผมสวัสดีค่ะคุณเดี่ยวคุณทองสวัสดีครับผม hand เหมือนเรา รู้จักกันใหม่ๆเนาะเราไป shake hand นะครับผม ไปเช็คหลังบ้านก็ได้สวัสดีค่ะทุกท่านเช่นเดียวกันจ้าคุณสมคิดก็สวัสดีทักท่านรู้สึกว่าคุณสุยอยู่โคราชหรือเปล่าเนาะ เป็นพื้นเพอยู่โคราชหรือเปล่าเนาะ คุณบ่าวอุบลสวัสดีครับมาเกี่ยวก้อยเพื่อนๆมองเห็นให้ตัวเองได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยน่ารักน่ารักคุณเซโรโซล่ารักเลยครับโอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับผม ก็สัญญาณ <laughs> คอมเมนต์นะเนาะแล้วก็มีคนพิมพ์ขั้นให้เราอะไรเงี้ย การเกี่ยวก้อยการจะทำอะไรทุกอย่างเหมือนกันเนาะจะว่าไปแล้ว คุณภาวรินทร์สวัสดีครับช่วงเช้าตรู่ครับผม ก็มาพบปะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคุณสมคิดสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีจ้า อยู่อเมริกาอยู่แถวชายทะเลนั่นแหละ สวัสดีครับผมขออนุญาตสวัสดีนะครับทุกคนสามารถเกี่ยวก้อยได้เลยนะถิ่นครับผม คุณมังกรน่าจะขอตัวแล้วนะแต่อาจจะยังอยู่ในนี้อยู่นะครับแป๊บๆแล้วครับผม ขอมาไลฟ์สะสมเวลาครับ เมตรีนะครับไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆไป ชมคลิปของเราอะไรเงี้ยนะครับแล้วเพื่อนๆจะได้มองเห็นคลิปของเราเนาะ ครับผม คนไทยก็กำลังจะเริ่มตื่นแล้วนะครับผมบางคนก็งงเงียอยู่บนที่นอนอยู่เลยนะครับผม บางคนก็ ตื่นปุ๊บออกกำลังกายผม ก็ มาไลฟ์สะสมเวลานะครับผม ในช่วงเช้าๆนะครับช่วงที่เพื่อนๆกำลังจะยุ่งอยู่นะ <laughs> ขอบคุณ AI ที่นำส่งไปหาคุณชัยสวัสดิ์ครับผมขอบคุณมากๆครับผม AI นำส่งมาให้เราเจอกันนะ <laughs> ครับคุณพรพันธ์นะครับทุกคนเกี่ยวก้อยคุณพันพันธ์นะครับผม คุณพรพันธ์มาเปิดดวงตาแล้วคุณพรพันธ์ขอบคุณมากเลยครับว่าอยู่โคราชใช่ไหมครับ <laughs> คนนี้ยิ่งกระโทกนี่น่าจะอยู่โคราชแน่ๆเลยครับผม โคราชบ้านเองแน่ๆนะถ้าเขาลงมายินดีให้รู้จักทุกท่านนะครับผม ก็เกี่ยวก้อยกันไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเกี่ยวก้อยได้เยอะนะครับเพื่อนๆก็จะเขาทำคลิปในแนวแบบว่าแบบแนวตลกเฮฮาอะไรนั่นแหละเขาได้รายได้ไปแล้ววันเดือนนี้ 7,000 เหรียญนะครับผมซึ่ง ดินเขาก็เริ่มพูดถึงพื้นเขายังเปียกอยู่นะครับผม โต๊ะเพื่อนท่านใดที่ต้องการให้เพื่อนๆเกี่ยวก้อยนะครับยังไม่คอมเมนต์หรือว่าเราก็กดไลค์ทิ้งไว้เลยครับ เวลาไปชมไลค์ก็กดไลค์ทิ้งไว้แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะถึงก่อนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตผมจะดับไปนะครับ <laughs> ตอนนี้ประมาณ10 ครั้งได้นะครับหลุด10 ครั้งแล้วเนี่ยตอนอยู่ในนี้นะครับผมทุกคน เกี่ยวก้อยได้เลยไม่ได้ไม่ได้หยอกหยอกจ้า <laughs> มันตี 4นะผมก็ตื่น7 โมงกว่าๆก็ไปเจอคุณใบหม่อนพอดีเลย ก็เจอกันนิดหน่อยครับผมคุณแม่พรสวัสดีคุณใบหม่อน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยที่ลงมาให้เพื่อนๆได้เกี่ยวก้อยครับผม ชื่อมิ้นนี่นะอยู่อเมริกาใช่ไหมจำได้นะต้นเกี่ยวเพื่อนตอนนี้สัญญาณก็เป็นอีกแล้วสัญญาณผมนะครับผม ก็ไม่มั่นใจว่าสัญญาณผมนี่จะตลอดยอดรอดฝั่งหรือเปล่าผมก็ยังต้องนางฮะ เกือบแล้ว ก็ผม54ผม54ขอบคุณมากเลยที่เปิดใจนำส่งนะครับเพื่อนๆ AI นำส่งให้นะครับ AI นำส่งให้เรามาเจอกันนะครับผม คุณมรินรู้ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับคุณพี่สวยใจดีมากกว่าครับผม <laughs> ขอบคุณครับคุณมังกรครับได้ยินเข้าชมหรือยังครับคนโคราชหน้าตาดีดีน้องนางคุณนางนะครับเป็นน้องน่าจะเป็นน้องผมแหละ น่าจะเป็นน้องผมนะครับน้องนางนะครับ ขอบคุณมากเลยทุกคนบ๊ายบายนะครับสมบูรณ์นะครับผมคนธรรมนูญก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมจะขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมทุกคนจะได้เพื่อนๆจะได้แบบว่าลงคลิปทำงานสวัสดีครับผมเกี่ยวข้องเพื่อนๆได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับผมที่แวะมาให้กำลังใจครับผมประเดี๋ยวประดาวก็ยังดีรำตั้งแต่ ย้ายมาอยู่ตั้งแต่1 ขวบเนาะก็มาอยู่บุรีรัมย์เลยครับผมก็โตบุรีรัมย์แล้วก็ เดินทางก็ผ่านโคราชแต่ว่าไม่ค่อยได้คุณหนูคิดเกี่ยวก้อยคุณหนูคิดได้เลยครับผมคุณหนูคิดยินดีครับผมกลับแน่นอนครับผม กลับแน่นอนนะครับผมอลิสาพาเพลิน ผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมท่านใดที่ผมไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เป็นข่าวๆที่มาเล่าสู่กันฟังครับผมว่าตอนนี้อเมริกาเจออย่างนี้นะครับผม หมูอ้วนกินแซบสวัสดีครับคุณประสงค์ซับทอง <laughs> ผมเห็นชื่อคุณหมูเอี้ยนเนี่ยโอ้หมูอ้วนนะผม